สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบรายงานยอดขาย salepage บนระบบ Gosell กันค่ะ ซึ่งรายงานนี้จะแสดงยอดขายของคำสั่งซื้อที่มาจาก salepage โดยสามารถฟิลเตอร์ตามช่วงระยะเวลาที่ต้องการได้ และสำหรับร้านค้าที่ขายสินค้าหลาย salepage ระบบได้แยกยอดขายแต่ละ salepage ให้ เพื่อสะดวกในการตรวจสอบยอดขายอีกด้วยค่ะ วิธีการตรวจสอบรายงาน ไปที่เมนูรายงาน หัวข้อคำสั่งซื้อ เลือกรายงานยอดขาย salepage ในส่วนแรกระยะเวลา ร้านค้าสามารถกรองตามระยะเวลาที่ต้องการได้ ในกรณีที่ต้องการตรวจสอบยอดขายใน 1 เดือนล่าสุด ก็สามารถเลือกเป็นเดือนนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นกดยืนยัน ถัดลงมาหน้าจอจะแสดงยอดขายรวมจำนวนสินค้า และจำนวนคำสั่งซื้อตามที่เรากรองระยะเวลาไว้ ถัดลงมาหน้าจอจะแสดง 10 อันดับ salepage ขายดี โดยเรียงตาม salepage ที่ขายดีที่สุดไล่ลงมาค่ะ ร้านค้าสามารถนำเมาส์ไปชี้ที่แท่งกราฟ เพื่อตรวจสอบจำนวนคำสั่งซื้อจำนวนสินค้า และยอดขายของแต่ละเพจได้ ด้านล่างจะแสดงยอดขายแต่ละ salepage โดยเรียงลำดับ salepage ที่ขายดีที่สุด เมื่อนำเมาส์ไปคลิกที่ชื่อเพจ ระบบจะแสดงหน้าตั้งค่า salepage ขึ้นมาให้ทันที เพื่อให้ร้านค้าตรวจสอบรายละเอียด หรือแก้ไข salepage ได้อีกด้วยนะคะ หมายเหตุ รายงานยอดขายรวมจะแสดงผลของคำสั่งซื้อทุกสถานะรวมกันทั้งหมด ยกเว้นสถานะยกเลิกนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการตรวจสอบรายงานยอดขาย salepage บนระบบ Gosell ของเราค่ะ หากใครไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ